ตอนมีสภาประชาชนเนี่ยไม่ใช่ตามกติกา
อืม
ไม่มิฉะนั้นท่านคงไม่แยกครับว่าทำสภาประชาชนก่อนแล้วค่อยไปทำตามกติกาเห็นไหมครับว่าตรรกะมันชี้อยู่ในตัว
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการคืนอำนาจนะครับอย่างที่คุณสุเทพเสนอผมถามว่าอ้าวแล้วสมมติว่าประชาชนที่ราชมังคลากีฬาสถานเขากลับไปชุมนุมกันแล้วบอกเขาขอเป็นสภาประชาชนล่ะ
ครับ อืม
หรือที่อีสานภาคเหนือภาคใต้บอกขอมีสภาประชาชนกันล่ะแล้วเราจะมีกี่สภาประกอบอย่างไรทำหน้าที่ไรและอยู่ในตำแหน่งนานแค่ไหน
อืม อืม
คุณสุเทพไม่ได้บอกเราเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญอาจารย์ไปรู้แล้วว่าทำไม่ได้
มันไม่มีบอกไว้ครับ
หรือในทางปฏิบัติก็ทำไม่ได้
ก็ไม่เคยทำไว้เหมือนกันครับ
แล้วจะเกิดปัญหา
ก็อาจจะเกิดปัญหาครับว่าแล้วคุณจะเอาประชาชนมาจากไหนเกิดสมมติประชาชนเสื้อแดงเขารวมตัวกันเขาบอกเขาจะตั้งสภาประชาชนเสื้อแดงขึ้นมาทำได้ไหมถ้าคุณบอกว่าสภาประชาชนคุณสุเทพทำได้แล้วทำไมสภาประชาชนคนอื่นจะทำไม่ได้พอถึงแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกลียุคครับเพราะเราไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกติกาที่อยู่ร่วมกัน
อืม อืม อ่ะอาจารย์เจตครับได้ยินชัดเจนนะฮะอาจารย์ฮะ
ได้ยินครับ
ครับอ่ะนี่นะคือคุณสุเทพบอกว่าส่งมอบอำนาจให้ประชาชนเพื่อให้ตั้งสภาประชาชนแล้วก็มีรัฐบาลประชาชนระยะหนึ่งเพื่อดำเนินการให้เรียบร้อยจากนั้นจึงค่อยคืนอำนาจให้ประชาชนไปเลือกตั้งตามกติกาเนี่ยอาจารย์เจตเห็นยังไง
ครับ คือมันทำไม่ได้ทั้งทางฝั่งคุณสุเทพแล้วก็ทางฝั่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ทางฝั่งคุณสุเทพที่บอกว่าเสนอจัดตั้งสภาประชาชนเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
ครับ
วิธีการในการที่จะให้มันมีสภาประชาชนหรือว่ามันมีรูปแบบในการที่จะให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามาพูดคุยกันเนี่ย ทำตามรัฐธรรมนูญได้
ครับ
ครับสามารถทำได้ด้วยยกตัวอย่างง่ายๆทำตามอารัมภบทของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
อืม
อารัมภบทของรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวอธิบายรัฐธรรมนูญทั้งหมดทีหนึ่งนะครับอันนั้นเนี่ยว่ากันได้แต่ถ้าหากว่ามองในแนวของคุณสุเทพเลยเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าคุณสุเทพก็ตั้งเป็นหอคอยของคุณสุเทพขึ้นมาหอคอยหนึ่ง
อืม
ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปก็คือว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ให้ทำก็จริงรัฐธรรมนูญก็เป็นหอคอยขึ้นมาอีกหอคอยหนึ่งแต่ผมคิดว่าสิ่งที่หลายๆฝ่ายเสนอเนี่ยนะครับไม่ได้บอกนะครับว่าจะให้เป็นสภาประชาชนหรือไม่ได้บอกว่าจะให้รูปแบบไหน
ครับ อืม อืม
แต่ต้องมีการพูดคุยกันไม่ใช่เป็นการเจรจากันระหว่างฝ่ายคุณสุเทพกับฝ่ายท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่เป็นการพูดคุยกันของภาคส่วนต่างๆในสังคมในลักษณะของการสานเสวนาหาทางออกร่วมกันแล้วก็มาคุยกันครับว่าประเทศไทยจะเดินไปจากตรงไหนที่ผมเรียนเสมอว่าทำสัญญาประชาคมนะครับแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ไป
อ่า ครับ
ประชามติ
ครับอาจารย์เจตเห็นด้วยว่าขณะนี้เนี่ยการยุบสภาก็ไม่ได้เป็นไปตามอ่าไม่ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องของคุณสุเทพถูกไหมฮะ
ยุบสภาก็ไม่ตอบสนองครับผมคิดว่ายุบสภาเนี่ยไม่แก้ปัญหาของประเทศไทยด้วยสมมติว่ายุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้งนะครับทางฝั่งพรรคเพื่อไทยกลับมาพี่น้องที่เคลื่อนกันอยู่ตอนนี้ก็ออกมา
อืม ครับ
ถ้าทางฝั่งพรรคประชาธิปัตย์มาพี่น้องเสื้อแดงก็เคลื่อนออกมาอีกมันก็ไม่จบ
อืม ฮะ อ่าอันอันนี้คือมุมของอาจารย์เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายอ่าบอกท่าที่อย่างนี้แล้วอาจารย์เจตกำลังบอกว่าภาคส่วนอื่นๆมีหน้าที่ที่จะเสนอโมเดลขึ้นมา เพื่อให้มีการดำเนินการก่อนจะยุบสภาถูกไหมครับผมฟังอย่างนั้น
ใช่ครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยืนกันอยู่บนหลักกฎหมายคนละหลัก
ครับ
ทางฝั่งคุณสุเทพเนี่ยยืนอยู่บนหลักกฎหมายธรรมชาติคือทฤษฎีที่ว่าประชาชนทุกๆคนเนี่ยมีอำนาจอยู่ในตัวเองมีอธิปไตยอยู่ในตัวเองไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายก็สามารถที่จะใช้อำนาจใช้อธิปไตยนั้นได้เลย
อืม ครับ อืม
ทางฝั่งของนายกรัฐมนตรีก็ยืนอยู่ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองก็คือถ้ากฎหมายเขียนว่ายังไงต้องตีความว่าอย่างนั้นเจตนารมณ์ไม่สนใจเพราะฉะนั้นก็ยืนกันคนละฝั่งสุดขั้วไปเลยครับ
ครับ อ่า
มันก็
อาจารย์
ได้หรอก
อ่าอาจารย์วีรพัฒน์เห็นยังไงฮะ
คือ
อาจารย์เจตบอกว่าฝั่งคุณสุเทพยืนอยู่บนหลักกฎหมายธรรมชาติ ฝั่งนายกรัฐมนตรียืนอยู่บนหลักกฎหมายบ้านเมือง
ครับคือแนวคิดนี้เนี่ยท่านผู้ชมฟังแล้วอาจจะเคลิ้มนะครับว่าโอ้โหบ้านเรานี่สามารถมีกฎหมายธรรมชาติทุกคนไปเป็นเจ้าของประเทศได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีสภาหรือมาตั้งสภาเองก็ได้แล้วมาบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องยึดตัวบทเคร่งครัดผมว่าความจริงมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะวันนี้นายกบอกแล้วว่าถ้าท่านมีข้อเสนอใดก็เสนอมาความจริงเนี่ยผมผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งถ้าบอกว่าจะมีสภาประชาชนมีได้ไหม
อืม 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 อืม
ตอบครับว่าถ้าจะมีได้ก็อาจจะมีได้โดยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
อ่า
นะครับหมายความว่าประชาชนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องใช้รัฐธรรมนูญที่มีอยู่เนี่ยนะครับไปแก้ตัวรัฐธรรมนูญเพื่อบอกว่าอ้าวเรามีสภาผู้แทนราษฎรแล้วถ้าเราจะปรับเป็นรูปแบบสภาประชาชนก็มาคุยกัน
อืม อืม
สิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับคุณสรยุทธ์คือกระบวนการ
อืม
อย่างสิ่งที่ท่านอาจารย์เจเสนอและผมเห็นด้วยมากเลยนะครับว่า
อ่า
ถ้าปรับถ้อยทีของคุณสุเทพว่าจากอยู่ดีมาเรียกร้องสภาประชาชนมาจัดการประเทศแล้วค่อยส่งมอบอำนาจต่อให้การเลือกตั้งเนี่ยปรับมาแบบอาจารย์เจได้ไหมคือเป็นเวทีในการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางไม่ใช่เฉพาะบางกลุ่มซึ่งตรงนี้รัฐบาลเองเคยจัดเวทีสารเสวนาหนึ่งร้อยแปดเวทีมาแล้วถ้ามันยังดีไม่พอก็มาทำให้ดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งรัฐบาลเคยเปิดเวทีปฏิรูปประเทศไทยให้ทุกฝ่ายทุกส่วนได้มาพูดคุยกันที่ทำเนียบรัฐบาลถ้ามันยังไม่ดีพอก็ปฏิรูปปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็มาเสนอสภาประชาชนซึ่งตัวคนเสนอเองไม่กล้าแม้แต่จะบอกนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอยู่ในอำนาจนานเท่าไหร่และจะใช้อำนาจไปแค่ไหน
อืม อ่า
ถ้าเกิดคุณจะเสนอเนี่ยคุณต้องบอกและผมเสนอทางออกไปนิดหนึ่งนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับอันนี้อาจารย์เจตอาจจะเห็นด้วยก็ได้ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการมีสภาอะไรสักอย่างมาทำให้ทุกคนพูดคุยกันเนี่ยคุณสุเทพลองเสนอมาได้ไหมเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วถ้านายกเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เสนอได้ก็เปิดประชุมสภาแล้วก็นำแนวคิดสภาประชาชนสุเทพเนี่ยเสนอเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาล
อืม อ่า อ่า
แล้วก็ถกเถียงกันตามกระบวนการของสภาครับ
ซึ่งซึ่งมันจะมีที่มาของสภาประชาชน
อันนั้นน่ะถ้าเข้าไปในสภาปุ๊บแล้วเนี่ยคุณจะต้อง
มันจะต้องยึดโยงกับประชาชน
ถูกต้องจะต้องมีการถามแล้วครับว่ามาจากไหนมีกลุ่มตัวแทนอย่างไรก็ก็คุยกันสิครับแต่วันนี้เนี่ยพูดลอยๆแล้วก็จะไปบุกรุกยึดสถานที่อย่างเดียวคนเขาจะไปคุยรู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อยังคุยกันไม่ทันจบเลยเนี่ยคุณก็จะไปยึดที่เขาซะแล้ว
อืม อ่าอาจารย์เจตอาจารย์วีรพัฒน์บอกว่าคุณสุเทพเนี่ยตึงมากกับข้อเสนอไม่ต่อรองไม่มีเงื่อนไขส่งมอบอำนาจให้สภาประชาชนอย่างเดียวถูกไหมฮะ
ครับ ครับอันนั้นก็
อาจารย์เจตเห็นยังไงฮะ
ครับอันนั้นก็จริงครับอันที่อาจารย์วีรพัฒน์พูดถึงเนี่ยนะครับเรื่องการแก้บทเฉพาะกาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมผมเสนอไปในหลายๆวาระแล้วว่าให้แก้บทเฉพาะกาล
อืม
นะครับจะแก้บทเฉพาะกาลไปถึงขั้นไหนเนี่ยพูดคุยกันครับจะแก้บทเฉพาะกาลไปถึงขั้นว่าเอาล่ะ
ครับ
จะให้มันมีใครมาปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลรัฐสภาก็ว่าไปหรือจะเอาแบบที่อาจารย์วีรพัฒน์พูดถึง
อืม
แก้บทเฉพาะกาลให้มีสภาประชาชนในลักษณะคล้ายกันกับ สภาร่างรัฐธรรมนูญแต่ว่าสภาประชาชนชุดนี้ไม่ใช่แค่ร่างรัฐธรรมนูญ
อ่า ครับ
แต่ต้องมาพูดคุยกันในเรื่องที่เป็นปัญหาของประเทศชาติและจะแก้ไขกันยังไงอันนี้สามารถได้เพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
ใครจะเข้ามานั่งอยู่ในสภาประชาชนบ้างเนี่ยทุกส่วนของประเทศไทยทุกภาคของประเทศไทยต้องพูดคุยกัน
อ่า
ครับและอีกอย่างนึงก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
สามารถทำได้โดยใช้มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่แน่ใจรัฐบาลขอหารือกับทางรัฐสภาก่อนว่าอยากจะแก้รัฐธรรมนูญในส่วนนี้เพื่อให้มันเปิดช่องสามารถที่จะเป็นทางออกของประเทศได้เนี่ยจะเห็นพ้องกันยังไงบ้างอย่างนี้ทำได้ครับ
อืม อ่าก็คือเอารูปแบบข้อเสนอเนี่ยเข้ามาอยู่ในรัฐธรรมนูญซะทำให้เป็นทางการถูกไหมอาจารย์เจตฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วดึงทุกภาคส่วนเข้ามาก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเอาอย่างนี้สภาประชาชนมันก็จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีตัวแทนที่ยึดโยงกับประชาชนให้เห็นชัดเจนว่ามาจากทุกกลุ่มยังไงให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับถูกต้อง
อ่ะอย่างนี้ไปได้นะอาจารย์นะ
อันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมเห็นด้วยและถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีท่านฟังอยู่นะครับวันนี้ท่านแถลงบอกว่านักวิชาการนักกฎหมายช่วยคิดหน่อยได้ไหม
อืม
ว่าเป็นอย่างไรก็ต้องแบบนี้นะครับแต่สิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่นายกจะทำได้เองนะครับคุณสุเทพเนี่ยจะต้องยอมอย่างแรกเลยคือเลิกที่จะไปใช้มวลมหาประชาชนไปกดดันแต่เสนอเอกสารเข้าไปสิครับเสนอร่างมาเลยครับว่าแนวคิดของกลุ่มกปปสที่จะมีสภาประชาชนรูปร่างหน้าตาที่มาอำนาจระยะเวลาการคงอยู่เป็นอย่างไร
อืม อืม
เสนอมาครับท่านนายกจะได้เอาไปอ่านคณะมนตรีได้พิจารณาถ้าสมมติเห็นว่าเออมันดีจริงนะ
อืม
เราก็เสนอเข้าไปในสภาให้ผู้แทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งได้ถกเถียงกันว่าเออเราจะแก้อย่างไร
อืม
แต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับมันไปไม่ถึงจุดนั้นคุณสรยุทธ์มันไปไม่ถึงเพราะว่าหนึ่งมันมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าคุณสุเทพจะใช้นะครับใครก็ไม่รู้ใช้ครับใช้กันได้ทุกฝ่ายเลยนะครับตำรวจก็พยายามใช้ความอดทนเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกที่สุดซึ่งวันนี้เนี่ยมีกลุ่มนักคิดนักวิชาการเสนอนะครับว่าคุณจะไปเสนอสภาประชาชนอะไรเนี่ยเสนอได้แต่มันจะไปถึงข้อเสนอไม่ได้เลยหากคุณไม่ยุติความรุนแรง
ครับ อืม อืม ครับ อืม อ่า
เพราะถ้าเกิดคุณรุนแรงปุ๊บเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสภาจะดีแค่ไหนมันไปไม่ถึงครับเพราะวันนี้ข้อแรกสุดคือต้องยุติการรุนแรงความรุนแรงการใช้กำลังรวมไปถึงการใช้กำลังข่มขู่รัฐประหารอันนี้ก็ต้องห้ามทำด้วยนะครับ
อาจารย์วีรพัฒน์กำลังบอกว่าภาคส่วนต่างๆควรจะต้องเรียกร้องให้คุณสุเทพ ลงมาใช้ทุกภาคส่วนแทนที่จะตึงกับข้อเสนอที่อยู่บนหอคอยอย่างที่บอกถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้วต้องใช้สันติวิธีคือแทนที่คุณจะส่งมวลชนไปกดดันยึดสถานที่คุณส่งเอกสารไปได้ไหมว่าสิ่งที่คุณเรียกร้องที่คุณเรียกว่าสภาประชาชนหน้าตาเป็นอย่างไรประกอบด้วยใครอยู่ในอำนาจนานเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็เสนอไปที่ท่านนายกครับเพราะท่านนายกวันนี้เปิดเผยแล้วครับบอกคุณจะเสนออะไรมาเสนอมาเลยแต่ขอให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับก็เสนอมาแล้วจะแก้ไขอย่างไรก็คุยกันต่อ
อ่า ครับอาจารย์เจตท่านเชิญนะ
ครับคือผมคิดว่าในแนวทางอย่างที่อาจารย์วีรพัฒน์เสนอเนี่ยนะครับสามารถดำเนินการได้คือถอยกันคนละก้าว
อืม ครับ อืม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่แถลงออกไปบอกว่าทำไม่ได้พิงรัฐธรรมนูญอยู่ทำไม่ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าพอรับข้อเสนอในลักษณะนี้ว่ามันสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกเนี่ยควรจะออกมาแถลงหรือไม่ก็ทีมกฎหมายของท่านเนี่ยก็ออกมาบอกว่าช่องทางตามรัฐธรรมนูญที่ทำได้เนี่ยมันควรจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับหรือว่าจะหารือกับบรรดานักวิชาการทั้งหลายก็ได้จากนั้นเนี่ยก็นำเสนอเพื่อที่ว่าเป็นการถอยก่อน
ครับ อืม ครับ
จากนั้นเนี่ยทางกลุ่มผู้ที่ชุมนุมอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเออละถ้าหากว่าเชื่อไว้วางใจตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะขออะไรมาเพิ่มก็ว่ากันแต่ผมคิดว่าในแนวทางนี้เนี่ยอีกสองอย่างจะต้องให้มีก็คือว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนและสุดท้ายไปประชามติแล้วถึงจะค่อยว่ากันไปเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราจะมี
อืม ครับ อืม ครับครับแต่ขณะนี้อาจารย์วีรพัฒน์บอกว่ามันต้องยุติการเผชิญหน้าหรือยุติความแนวโน้มความเสี่ยงที่จะไปสู่ความรุนแรงเพราะฉะนั้นเรียกร้องทางฝั่งผู้ชุมนุมหรือคุณสุเทพให้หยุดการเข้าไปกดดันให้เกิดการเผชิญหน้าถูกไหมอาจารย์วีรพัฒน์
และเรียกร้องฝ่ายอื่นด้วยครับไม่ใช่เรียกร้องคุณสุเทพอย่างเดียวฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามไม่ใช้กำลังอยู่แล้วใช้เท่าที่เป็น
อ่า ฝ่ายอื่นนี่คือ
ฝ่ายอื่นก็คือคนที่อาจจะไม่ได้ไปร่วมชุมนุมคุณสุเทพแต่อาจจะไปมองหน้ากันแล้วไม่พอใจที่รามคำแหงแล้วมีการใช้อาวุธอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนหรือมือที่สามอย่างเงี้ยนะครับทุกคนต้องช่วยกันตรวจตราสอดส่อง
อ่า ฮะ อ่า
แล้วก็จะต้องอย่าไปยั่วยุการใช้อารมณ์คำพูดยั่วยุมันทำให้เกิดความรุนแรงได้นะครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยอย่างวันนี้มีการเผชิญหน้ากันสามจุดนะฮะที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เพื่อจะเข้าไปที่ทำเนียบเนี่ยนะฮะที่แยกพลหนึ่งเพื่อจะเข้าที่บชน
ครับ บชน ครับ
แล้ววันนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือแยกการเรือน อาจารย์วีรพัฒน์เห็นว่าผู้ชุมนุมต้องถอยออกมาไม่กดดันให้เกิดการเผชิญหน้ากัน
ผมเสนอแบบนี้แล้วกันครับฟังง่ายๆคุณสรยุทธ์วันนี้วันที่สองธันวาคมอีกไม่กี่วันก็ห้าธันวาคมมหามงคลแล้วเป็นไปได้ไหมที่วันนี้เนี่ยทุกฝ่ายเลยนะครับทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งคนเสื้อแดงทั้งคนที่ไปร่วมชุมนุมคุณสุเทพถือโอกาสพักผ่อนสักสองวันรอให้ผ่านวันมหามงคลให้เราได้ตั้งสติให้จิตใจเบิกบานแล้วกลับมาคุยกันโดยข้อเสนอที่ท่านอาจารย์เจตและผมได้เสนอไปเมื่อกี้นะครับก็คือแทนที่คุณจะใช้กำลังเข้าไปบุกรุกคุณส่งเอกสารเข้าไปบุกรุกทางจิตใจทางวิญญาณได้ไหม
อ่า ฮะ ครับ อืม อืม
คืออย่าไปใช้กำลังครับเพราะมันใช้แล้วมันผิดกติกาแต่คุณสามารถบุกรุกเข้าไปในจิตใจและความคิดของคนได้ผ่านเอกสารและข้อเสนอดีๆของคุณสุเทพถ้ามันดีจริงนะครับก็เสนอไป
ครับ อ่า อาจารย์เจตฮะว่าอย่างไรฮะอาจารย์
ครับคือผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเสนอสามข้ออย่างนี้ได้ไหมครับง่ายๆ
อ่า
ก็คือบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับจะให้หยุดยิงก๊าซน้ำตาจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับหยุดดำเนินการในการที่จะรุกคืบในส่วนของที่มีการชุมนุมกันในสถานที่ต่างๆครับแต่ขอให้ทางฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่ไม่เป็นการรุกเข้าไปในสถานที่ราชการ
อืม อืม
ในบรรดาที่ต่างๆนะครับอันที่สองที่บรรดาผู้ชุมนุมอยู่ในสถานที่แล้วให้ผู้ชุมนุมหยุดอยู่ที่นั่นไม่ให้ถอนไปที่ไหนแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะไม่เข้าไปอันที่สามเนี่ยนะครับถอยพร้อมกันถอนพร้อมกันเพื่อจะส่งตัวแทนมาคุย
อืม ครับ อืม
ดีครับ
แต่ผมคิดว่าตรงนี้นะถ้าหากว่าทำในสามข้อนี้ได้เนี่ยรัฐบาลพูดก่อนนะครับแล้วเจ้าหน้าที่หยุดผมคิดว่าฝั่งประชาชนก็ควรจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ทำอะไรแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ไล่ให้ออกไปจากสถานที่ต่างๆนะครับแต่ให้หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วส่งตัวแทนมาแล้วต่างคนต่างถอน
อ่า ครับ
อืม
อ่าครับคืออันนี้คืออาจารย์เจตเสนอให้รัฐบาลเป็นฝ่ายเสนอก่อน
ใช่ครับผมขอให้รัฐบาลเป็นฝ่ายเสนอก่อน
ฮะโดยที่จะหยุดใช้แก๊สน้ำตาถ้าผู้ชุมนุมหยุดลุกคืบเข้ามา
คือหยุดก่อนเลยครับคือรัฐบาลแสดงแสดงความจริงใจในการบอกว่าหยุดแล้วจะไม่ทำอะไรแล้วแต่ว่าพอรัฐบาลหยุดแล้วเนี่ยนะครับผู้ชุมนุมก็ต้องหยุด
นะฮะ
อืม
อ่าถ้าเกิดรัฐบาลประกาศออกไปแล้วผู้ชุมนุมไม่หยุดอาจารย์
แต่รัฐบาลหยุดก่อน อันนี้เนี่ยก็ผู้ชุมนุมก็กลายเป็นฝ่ายผิดเต็มๆแล้วล่ะครับ
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะหาทางออกของประเทศไทยร่วมกัน
ครับ
ถ้าผู้ชุมนุมไม่หยุดเนี่ยบรรดาแกนนำทั้งหลายก็คงต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
อ่าแต่หมายถึงว่าอาจารย์เสนอให้รัฐบาลแสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่าหนึ่งสองสาม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะ ข้อที่หนึ่งคือเราจะหยุดใช้แก๊สน้ำตาถ้าผู้ชุมนุมนั้นหยุดลุกคืบเข้ามาแล้วกลับมาอยู่ในจุดที่ไม่เป็นการบุกรุกเข้ามาถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ข้อที่สองอยู่ในสถานที่ไหนที่อยู่อยู่แล้วเป็นต้นว่าศูนย์ราชการเป็นต้นว่ากระทรวงการคลังก็ให้อยู่ตรงนั้นจะไม่มีการเข้าไปขอคืนพื้นที่ในระหว่างนี้
ก็อยู่นั้น ไม่ขอเข้าพื้นพื้นที่แต่ประชาชนก็ต้องไม่รุกคืบไปที่อื่น
นะฮะคือไม่มีการขยายการยึดพื้นที่เพิ่มเติม
ใช่ครับ
นะฮะและข้อที่สามถ้าจะถอยก็ถอยพร้อมกัน
ใช่ครับตั้ง
นะฮะอันนี้เป็นข้อเสนอซึ่งเชื่อว่า
ถอย ถูกต้อง
ถ้ารัฐบาลโยนลูกนี้ออกมาผู้ชุมนุมควรจะต้องยอมรับ
ผมคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
ถึงแม้ว่าผู้ชุมนุมจะประกาศยกระดับว่าจะพยายามให้เสร็จภายในสองวันนี้นะอาจารย์
คือผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยมันเสร็จในสองวันนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมเสนอเนี่ยมัน มันไม่ไม่สามารถเป็นไปได้หรอกนะครับคือถ้าบอกว่าจะกำจัด
อืม
คุณทักษิณจะกำจัดระบบคุณทักษิณอะไรออกไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในสองวันห้าวันเนี่ยนะครับ
อืม
คือคือประเด็น
มันต้องวางระบอบวางระบบอะไรของประเทศไทยเราที่มีอยู่เนี่ยให้มันดีแล้วทำให้ไม่เกิดมีการโกงกินกันถ้าหากว่าเราคิดว่าคุณทักษิณได้ทำสิ่งเหล่านี้เสียหายไปนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าทำสำเร็จภายในสองวันห้าวันหรอกครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์เสนอว่าเข้ามาอยู่ในระบบตามรัฐธรรมนูญนี่แหละถูกไหมฮะ อ่ะอาจารย์วีรพัฒน์เชิญฮะ
เดินตามนั้นได้ครับ
ประเด็นเมื่อกี้อาจารย์เจตพูดดีมากว่ามันสองวันเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้และทุกอย่างที่ผ่านมาตลอดเดือนจะเห็นแล้วนะครับว่าคุณสุเทพให้สารพัดผลัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวสองวันเสร็จเดี๋ยวสองวันเสร็จเดี๋ยวสองวันเสร็จสรุปไม่เสร็จสักทีผมก็เลยเห็นด้วยกับอาจารย์เจครับแต่เสริมนิดนึงครับว่าไหนๆเรากำลังอยู่ในช่วงเวลามหามงคลนะครับ
อืม อืม ครับ
เราใช้โอกาสที่จะทำให้จิตใจเราเบิกบานสมัครสมานสามัคคีในวันที่ห้าธันวาคม
ครับ
ถอยกันอย่างที่อาจารย์เจตว่าแหละครับแต่ถ้าจะให้พูดให้ชัดเจนกว่านั้นถอยไปเหมือนสมัยเวทีสามเสนได้ไหม
อืม
ก็คือตอนนั้นถามว่ารัฐบาลไปยุ่งอะไรคุณสุเทพไหมไม่ยุ่งเลยนะครับคุณจะไปจัดเวทีร้องเพลงโบกมือให้รถไฟทุกคนตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณสรยุทธ์ทราบไหมผมดูโทรทัศน์บลูสกายเนี่ยนะครับดูติดยิ่งกว่ารายการคุณสรยุทธ์ซะอีกเพราะผมชอบครับชอบแนวคิดที่คุณคุณสุเทพเนี่ยไปเรียกร้องอย่างสันติสงบไม่มีการบุกรุกใช้
อืม อืม นิรโทษกรรม
อ่าใช่ครับและพลังของมวลมหาประชาชนนั้นของจริงครับอธิการบดีนิสิตนักศึกษาออกมาแต่พอมันชักจะเลยเถิดมาถึงวันนี้เนี่ยเขาถอยเหลือแต่คนที่บางกลุ่มแต่คนที่เป็นหลายๆคนที่เคยมาร่วมก็ถอยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าม็อบคุณสุเทพเองนะครับผู้ชุมนุมเองเนี่ยกับรัฐบาลถอยพร้อมๆกันได้โดยรัฐบาลอาจจะเสนอก่อนก็ได้ครับวันนี้ท่านนายกท่านความจริงท่านเสนอมาแล้วครับบอกว่าถ้าคุณสุเทพมีแนวคิดอะไรเสนอมาเลย
อืม อืม อืม
ท่านเปิดพร้อมแล้ว
อืม
แต่ว่าอย่ามาใช้วิธี กำกวมและหลอกประชาชนคือบอกว่าเราจะเสร็จภายในสองวันสองวันผ่านไปก็บอกจะเสร็จอีกสองวันแล้วข้อเสนอสุดท้ายคือสภาประชาชนคืออะไรก็ไม่กล้าอธิบายเพราะกลัวว่าอธิบายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันทำไม่ได้ขึ้นมาคนเขาจะไม่เอาด้วย
อาจารย์เชื่อว่าไม่กล้าอธิบายหรอหรือยังเพียงแต่ยังไม่บอกออกมา
คือถ้าถ้าคุณกล้าอธิบายทำไมคุณไม่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนตั้งแต่วันแรกเลยว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียกร้องการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วนะแต่เรามาเรียกร้องสภาประชาชนซึ่งเป็นแบบนั้นแบบนี้
อืม
แต่ปรากฏไม่ใช่ครับประกาศอย่างคลุมเครือว่าจะชนะไปในสองวันและสองวันผ่านไปก็ขออีกสองวัน
คุณสุเทพบอกว่าต้องการจะให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ส่งมอบอำนาจให้มวลมหาประชาชนที่คุณสุเทพยืนยัน
คืนอำนาจ ครับ ครับ
เพื่อจะมีสภาประชาชนรัฐบาลประชาชน ดำเนินการปฏิรูปประเทศไทยระยะหนึ่งไม่บอกเวลา
ครับ
แล้วค่อยส่งมอบอำนาจคืนให้ประชาชนอีกทีหนึ่ง
แต่ประเทศ
ไปสู่การเลือกตั้ง
แต่ประเทศนี้มีหกสิบเจ็ดล้านคนคุณสุรยุทธ์เกิดสมมติมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงรวมตัวขึ้นมาแล้วบอกรัฐบาลยิ่งลักษณ์มอบอำนาจคืนมาให้พวกเรามวลมหาประชาชนเสื้อแดง
อืม
แล้วเราจะตั้งรัฐบาลเราจะตั้งระบบขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไร
อืม อืม
ผมถึงบอกว่าข้อเสนอนี้เนี่ยมันไม่มีขื่อไม่มีแปมันต้องกลับมาคุยในกติกาของรัฐธรรมนูญเหมือนที่อาจารย์เจตและผมเนี่ยเสนอเอาไว้
ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายอาจารย์เจตมีความหวังไหมวันนี้ผมถามสุดท้ายอาจารย์เจตฮะว่าบ้านเมืองเราจะไม่เดินไปสู่สงครามกลางเมืองอาจารย์
มีความหวังครับแต่ว่าในจุดนี้เนี่ยต่างคนต่างต้องพร้อมที่จะถอยเพื่อบ้านเพื่อเมือง
อืม
แต่ไม่ใช่เดินหน้าเพื่ออุดมการณ์หรือความคิดของตัวเอง
ครับ ครับอาจารย์วีรพัฒน์มีความหวังไหม
มีความหวังครับเพราะรัฐบาลไม่ได้ก้าวอะไรไปต่อเลยครับรัฐบาลถอยอย่างเดียวถอยจนผมเองก็ชักจะหงุดหงิดซะแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ผู้ชุมนุมจะลองถอยบ้างด้วยนะครับ
อืม ครับครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์เจตครับ
ครับขอบคุณครับสรยุทธ์สวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์วีรพัฒน์ด้วยนะครับและนี่คือการทางออกการเมืองไทยสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีอาจารย์เจตด้วยครับ
สรุปข่าว